เจริญพรท่านผู้มีบุญทุกท่าน รายการอานุภาพการภาวนาสัมมาอะระหังในตอนที่ 17 ที่ผ่านมาเนี่ยได้พูดถึงเรื่องราวของน้องสายไหมปุวิชัยที่มีอาชีพขายปุ๋ย ซึ่ง เจออานุภาพ 2 ปีเนี่ยหมดหนี้มีที่มีรถ แต่ผู้ที่ชวนน้องสายไหมได้ภาวนาก็คือเจ้าของบริษัทเพชรสุวรรณคือคุณณัชชาแก้ววิมลซึ่งท่านก็เกิดแรงบันดาลใจในการภาวนาสัมมาอะระหัง แล้วก็เจออานุภาพ 3 วันมีออเดอร์สั่งปุ๋ยมาถึง 7 คันรถ คันรถละ 15 ตัน แล้วเมื่อท่านทดลองเกิดศรัทธาชวนทีมงานที่เป็นทีมส่งท่านในบริษัท100 กว่าท่านให้ภาวนา ก็ปรากฏว่าทีมงานสามัคคียอดขายดีขึ้น แล้วก็ยังเจออานุภาพอีกว่าทีมงานของท่านเนี่ยป่วย หลังจากที่ภาวนาแล้วก็มอบพระของขวัญคือมอบพระของพระเดชคุณหลวงปู่ให้ ปรากฏว่าโรคภัยที่มีอยู่นั้นหายเป็นอัศจรรย์ ไปติดตามเรื่องราวของคุณณัชชาแก้ววิมลเจ้าของปุ๋ยเพชรสุวรรณโดยหัวเรื่องว่าเมื่อเราไม่ทิ้งบุญ บุญก็ไม่ทิ้งเรา
จากตัวต่ายเองทำธุรกิจบอกตรงๆว่าอาศัยกำลังบุญอาศัยสัมมาอรหัง สัมมาอรหังเนี่ยเมื่อก่อนก็คือ ครั้งแรกที่ได้ยินพระอาจารย์ประเมศท่านไปสัมมนาที่เวิร์พิส ท่านก็บอกเนี่ยอานุภาพสัมมาอรหังโน่นนี่งั้นนะเราฟังแล้วเราก็เป็นคนชอบพิสูจน์นะคะเป็นคนชอบพิสูจน์พอลงจากเวิร์พิสมาปุ๊บ นะคะวันนั้นทั้งวันค่ะ อยู่ในเวิร์พิสสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังเรื่อยๆพยายามตั้งสติสัมมาเผลอสติก็สัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังนับไปเรื่อยๆนะคะบางทีก็เผลอสติถ้าเผลอสติลืมเริ่มนับหนึ่งใหม่โทษบังคับตัวเองเพราะไม่งั้นเราจะเป็นคนที่ไม่มีสตินะคะพอลืมปุ๊บนับได้เท่าไหร่นับหนึ่งใหม่ ก็ทำอย่างนี้จนกระทั่งวันลงมาแค่3วันนะคะพอลงมาปุ๊บปรากฏว่าวันนั้นค่ะ นั่งอยู่ในรถลูกค้าออเดอร์มาทั้งหมด7คันรถ คันรถละ15ตันคันละแสนกว่าบาทนี่คืออานุภาพสัมมาอรหังคืออึ้งเลยว่าสัมมาอรหังมันดีขนาดนี้เลยเหรอ ตั้งแต่นั้นมานะคะก็มานั่งสมาธิทุกครั้งค่ะก็อย่างน้อยถ้าไม่มีอะไรจริงๆก็กวาดบ้านถูบ้านรดน้ำต้นไม้ก็สัมมาอรหังนะคะแล้วก็ ตื่นเช้ามาก็สัมมาอรหังอย่างน้อยให้ได้108จบช่วงที่เราสัมมาอรหังนั้นนะคะธุรกิจจะราบรื่นมากเลยนะคะไม่มีอะไรเด็กไม่มีปัญหา ของโยมนี่ขายปุ๋ยเมื่อขายปุ๋ยปุ๊บจะมีทีมเซลล์ทั้งหมด100กว่าคนในทีมเซลล์นั้นเป็นเด็กที่ไม่เคยรู้จักวัดไม่เคยรู้จักสัมมาอรหังไม่มีศีลไม่มีธรรมไม่มีอะไรทั้งนั้นไม่รู้จักเรื่องทานศีลภาวนาไม่รู้อะไรทั้งนั้นก็จะมีแต่ปัญหา เดี๋ยวหัวหน้าก็โทรมาฟ้องคุณตายพี่ตายเนี่ย ตีกันอีกแล้วพี่ตายไปกินเหล้าพี่ตาย มีปัญหา ศีลห้าข้อทั้งหมดเลยผู้ชายก็ไปยิงนกตกปลาเวลาว่างนะคะส่วนผู้หญิงก็นั่งนินทากันเนาะเพราะอยู่ในบ้านเดียวกันกลุ่มเซลล์ก็รู้อยู่หลังจากนั้นก็เอาสัมมาอรหังเข้าไปแล้วก็เอาเรื่องทานศีลภาวนาเอาไปให้น้องเขาเอาไปให้เด็กๆกลุ่มเซลล์นะคะพนักงาน ก็ไปพูดเรื่องอานิสงส์ของการรักษาศีลเป็นยังไงเรื่องของการทำทานเป็นยังไงแล้วก็ภาวนาเป็นยังไงภาวนาให้ใช้สัมมาอรหังเป็นหลักนะคะแล้วก็ให้หยอดกระปุกทำบุญเอาโน้ตฮาวของตัวเองที่เคยทำมาปรากฏว่าทุกอย่างดีขึ้น ทุกอย่างดีขึ้น2 เดือนก็แล้ว3 เดือนก็แล้วไม่ได้ยินเสียงโทรศัพท์โทรมาฟ้องเลยแล้วก็ปรากฏว่ายอดขายขายดีด้วย ไม่ว่าฝนจะตกแดดจะออกน้ำจะท่วมก็ขายได้ นะคะเป็นเรื่องอัศจรรย์ก็ทำให้เราได้มีบุญมาสร้างบารมีต่อเนื่องอย่างต่อเนื่องทุกๆบุญนะคะ แล้วก็จนกระทั่งหัวหน้าเซลล์เองนะคะก็ป่วยไม่สบาย เป็นโรค เขาเรียกไวรัสตับบีจากตับบีพัฒนาเป็นซีก็คือขั้นสุดท้าย วันนั้นนะคะล่าสุดเลยประมาณต้นเดือนที่ไปนะคะเอาเหรียญหลวงปู่เหรียญปราบมารเอาไปให้บอกว่า อธิษฐานขอหลวงปู่นะเพราะหลวงปู่นะท่านเมตตาสูงและอย่างหนึ่งท่านเป็นผู้ที่มีบารมีสูงในเมื่อเราเชื่อศรัทธาหลวงปู่สัมมาอะระหังแล้วเชื่อในเรื่องบุญแล้วอธิษฐานขอหลวงปู่สิ จาก จนเป็นรวยป่วยก็หายนายก็รักจากหนักก็เบาจากเบาก็หายร้ายก็ไปดีนะคะตายก็ไปดี จากร้ายบางทีก็ให้เจอยาดีหมอดีให้มารักษาก็บอกน้องเขาแบบนี้พอบอกเสร็จแล้วก็ปรากฏว่าวันเดียวนะคะ พอหมอเลื่อนนัดมาอีกวันก็ต้องไปหาหมอไปตรวจทั้งที่ตัวเองก็เครียดกุ้มนะคะ ปรากฏว่าอธิษฐานขอหลวงปู่คืนนั้น แล้วไปตรวจหมอบอกว่า ไม่มีอะไรเลยเชื้อก็ไม่เจออะไรก็ไม่เจอ น้องเขาก็อึ้งโทรมารายงานด่วนเลย พี่ตายเจออานุภาพหลวงปู่แล้วเล่าให้ฟังแล้วก็พลอยตื่นเต้นไปด้วย นะคะ ก็ยังบอกเขาอย่าชะล่าใจนะให้สัมมาอรหังต่อ นะให้สัมมาอรหังต่อให้หายไปเลยให้ตรวจกี่ทีกี่ทีก็ไม่เจอบอกเขานะคะแล้วก็น้องเขาก็ทำตาม แล้วก็มาเจอแม่ป่วยอีก ย่าป่วยย่าเป็นโรคมะเร็งระยะสุดท้าย กินอะไรไม่ได้นะคะเพราะว่าข้าวกระดูกหมดแล้ว ก็บอกว่าให้ย่าสัมมาอรหังและอธิษฐานขอหลวงปู่ ปรากฏว่าย่าดีขึ้นกินข้าวได้ นะคะเคสไทรอยด์น้องสามีภรรยาคู่กันชื่อน้องหมูกับน้องใหม่นะคะน้องหมูนี่เป็นไวรัสตับซีน้องใหม่นี่เป็นไทรอยด์ทางอีสานจะเรียกคอฟอก คอเขาจะบวมเลยนะคอบวมออกมาวันนั้นที่ไปเจอกันนะคะคอบวมแล้วก็บอกให้สัมมาอรหังและอธิษฐานขอหลวงปู่กับเหรียญปราบมารนะคะ ปรากฏว่าอีกวันหนึ่งคอน้องเขายุบ คอยุบเลยแล้วก็อาการดีขึ้น แล้วก็ให้ไปหาหมอตามปกติ นะคะแต่น้องเขาเนี่ยศรัทธามากเวลาไปค้าขายนะเห็นฝนตกมาหลวงปู่เจ้าขาน้องเขาอธิษฐานนะสัมมาอรหังทั้งคันรถเลย สัมมาอรหังทั้งคันรถเลย กำลังจะไปทำงานหมู่บ้านเนี้ยฝนมันจะตกอ่ะก็อย่าตกเลย ปรากฏว่าฝนก็ไม่ตกแม้กระทั่งโยมเองทำรายการทีวีนะคะเวลาฝนตกหน้าฝนมันเลี่ยงไม่ได้นะคะเรากำลังจะไปถ่ายทำรายการนะคะปรากฏว่าฝนตกบอกหลวงปู่เจ้าขาสัมมาอรหังบอกหลวงปู่เจ้าขาเอาบุญมาฝากกุมมาเทวาลุกขาเทวาอากาศเทวาขอฝนตรงนั้นอย่าตกขอถ่ายทำก่อน ปรากฏว่าก็ไม่ตก ก็เจออย่างเงี้ย บ่อยๆนะคะจนกระทั่งแบบคือบอกตรงว่าเป็นคนใช้บุญเยอะ นะคะกับการไม่ว่าการทำงานนะคะไม่ว่าจะกับเรื่องของการบริหารนะคะแต่ขณะเดียวกัน ตลอดชีวิตมาไม่ทิ้งบุญแล้วก็เชื่อมั่นในเรื่องของบุญโดยเฉพาะคำสอนของพระเดชพระคุณหลวงปู่หลวงพ่อเมื่อเราไม่ทิ้งบุญบุญก็ไม่ทิ้งเราค่ะ
เมื่อเราไม่ทิ้งบุญบุญก็ไม่ทิ้งเราเริ่มจากเป็นคนที่ชอบพิสูจน์เมื่อฟังตัวอย่างอานุภาพการภาวนาก็เกิดแรงบันดาลใจในการภาวนาแต่ท่านภาวนาจริงจังนะ3 วันพยายามภาวนาต่อทั้งวันเลยก็เจออานุภาพเกิดยอดขายอัศจรรย์ขึ้นมาถึง7 คันรถ จากนั้นก็เริ่มชวนทีมงานนะ100 กว่าท่านให้ภาวนา ปรากฏว่าทีมงานก็กลับมาสามัคคียอดขายก็ดีขึ้นเป็นอัศจรรย์ แล้วก็ยังช่วยให้ทีมงานเนี่ยได้ทำทานรักษาศีลด้วยเหมือนท่านเป็นต้นแบบท่านประคองชีวิตอย่างไรก็แนะนำทีมงานของท่านให้ทำตาม นะแล้วอัศจรรย์ก็เกิดกับทีมงานท่านก็คือมีผู้เจ็บป่วยปรากฏว่าหลังจากภาวนาแล้วโรคภัยนั้นก็หาย นั้นท่านสรุปว่าเมื่อเราไม่ทิ้งบุญสังเกตนะท่านชัดเจนว่าตัวท่านและทีมงานของท่านเนี่ยภาวนาสัมมาหลังแล้วชวนให้ใส่กระปุกทำบุญทุกวันรักษาศีลด้วยเพราะนั้นเมื่อเราไม่ทิ้งบุญคือทำบุญทั้งทานศีลภาวนาบุญก็ไม่ทิ้งเรา ทีมตัวท่านทีมงานของท่านก็ประสบความสำเร็จในชีวิตยอดขายดีนะยอดขายเป็นอัศจรรย์เลยแล้วก็หายเจ็บป่วยแล้วก็มีความรักความสามัคคีเจออุปสรรคเช่นจะไปขายของเจอฟ้าเจอฝนอธิษฐานหลวงปู่ก็เจออัศจรรย์ราบรื่นสำเร็จ เดี๋ยวจะมีตัวอย่างของทีมงานของท่านคือครอบครัวน้องสายไหมเนี่ยที่เจออานุภาพนอกจากชีวิตดีขึ้นจากธุรกิจนักกิจการแล้วก็ยังหายป่วยนะทั้งตัวน้องสายไหมพ่อบ้านแล้วก็สมาชิกในบ้านไปติดตามเรื่องราวการภาวนาช่วยให้ชีวิตของครอบครัวนี้หายป่วยอัศจรรย์กัน
เริ่มสัมมาอะระหังนี่น่าจะประมาณช่วงนี้จะเป็น2 ปีกว่าประมาณสัก2เพราะว่าที่เจอคุณต่ายค่ะ ที่เข้ามาอยู่กับคุณต่ายนี่แหละเมื่อก่อนก็คือยังไม่เจอก็ทีแรกก็ไม่ค่อยจะเชื่อ ไม่ค่อยจะเชื่อสักเท่าไหร่พอดีว่าแฟนหนูเขาเป็นตับซีไวรัสตับซี คือเป็นมาสักประมาณสัก2 ปีปี2 ปีเนี่ยแหละค่ะพอทีเนี้ยคือเพิ่งได้เหรียญนี้มาพอดีวันนั้นหมอนัดแฟนไปพอดีคือตับซีนี้แกก็ตรวจเจอมาตลอดแต่ยังไม่รู้ว่าเป็นชนิดเป็นแบบไหนเพราะว่าตับซีนี้จะมี2แบบคือแบบรักษาได้กับรักษาไม่ได้ค่ะถ้าตับบีนี่ยังพอมีทางจะหายแต่ตับซีนี่คือยังไม่ทราบทีนี้ก็คือวันนั้นหมอนัดตรวจพอดีส่งผลไปตรวจคือจะได้รักษาแล้วอย่างเงี้ยค่ะ คือก็นั่งรอพอดีแกจะเอาเนี่ยเอาหลวงปู่เอาเนี่ยแหละค่ะหลวงปู่ใส่กระเป๋าเสื้อไปด้วย พอตอนที่นั่งรอคือรอผลประมาณว่ารอผลตรวจค่ะคือพอรอผลตรวจแกก็สัมมาอะระหังประมาณสัก18จบประมาณนี้คือรอขณะที่นั่งรอหน้าห้องตรวจเพื่อจะเข้าไปฟังผลอย่างเงี้ยค่ะ คือนั่งรอแกก็สัมมาอรหังประมาณสัก18จบแกก็พูดว่าปู่ถ้าผมเป็นตับซีจริงๆก็อย่าให้ผมเป็นชนิดที่มันรักษาไม่หายขอให้ผมเป็นชนิดที่รักษาหายหรือว่าให้ดีกว่านี้ก็คือไม่เป็นเลย พอเข้าไปในห้องตรวจอย่างนี้หมอตกใจคือหมอคนนี้เขาจะรักษามาตลอด คือหมอก็ตกใจแล้วก็อึ้งไปสักพักนึงก็ถามว่าเฮ้ยเป็นไปได้ยังไงไม่มีเลยคือตรวจไม่เจอตับซีก็ไม่เจอตับอะไรก็ไม่เจอคือมันจะเป็นเนกาทีฟหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะคือหนูขนลุกคือพอพูดปุ๊บแฟนหนูก็คืออึ้งแล้วก็เหมือนดีใจจะร้องไห้ก็คือเพราะว่าเขาจะกลัวโรคนี้มาก เพราะว่าตับซีถ้าเป็นมีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งตับสูงอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือทีนี้แกก็ตกใจแล้วเนี่ยขนลุกแล้วทีนี้ก็คือนึกได้ว่าอ๋อแสดงว่าตะกี้นี่คือขอปู่ไปแล้วเพิ่งได้เหรียญรุ่นนี้มาเพราะว่าพี่ต่ายบอกว่ารุ่นนี้จะเป็นปราบมารคือให้ติดตัวตลอดอย่างเงี้ยค่ะ ก็สัมมาอรหังแล้วก็จะเป็นเรื่องคุณยาย คุณยายนี้จะเป็นยายของแฟนหนูเนี่ยแหละเป็นยายแล้วก็เป็นแม่ของแฟนแม่ของแฟนนี้ท่านจะเป็นโรคหัวใจแล้วก็เป็นหอบหืด ค่ะปกติท่านจะทำงานไม่ได้เลย คือท่านจะอยู่บ้านเพราะว่าทำงานหนักไม่ได้ถ้าเป็นหอบหืดนี่ก็ทำงานหนักไม่ได้แล้วก็เป็นโรคหัวใจทีนี้ก็เพิ่งเริ่มให้ท่านนั่งมาก็ไม่นานประมาณสัก3 เดือนได้จะเอารูปหลวงปู่ที่คุณต่ายให้มาแล้วก็เป็นซองคือหนูจะหยอดกระปุกหนูจะหยอดกระปุกทำบุญพอเวลาที่ช่วงอย่างคุณต่ายนี่จะรอหลวงปู่หรือว่าทำบุญอย่างเงี้ยหนูก็จะโอนไปให้คุณต่ายเอาไปทำบุญต่ออย่างเงี้ยค่ะคือจะหยอดกระปุกสัมมาอรหังและหยอดกระปุกก็เลยไปสอนคุณแม่แฟนเนี่ยให้นั่งเพราะว่าท่านไม่สบายค่ะท่านก็นั่งมาสักประมาณเดือนนี้นะเป็นเดือนที่3ปกติท่านทำงานไม่ได้ตอนนี้คือท่านไปทำงานได้แล้วก็ไม่เหนื่อยค่ะปกติแกจะหอบคือทำไม่ได้เลยคือไม่เหนื่อย ทีนี้ก็ไปขายของตลาดเช้าตื่น6 ทุ่มทุกวันตี 1ทุกวันถามว่าแม่เหนื่อยไหมไม่เหนื่อยเลยแม่ทำงานได้แม่ไม่เหนื่อยเพราะว่าปกตินี่คือแกจะทำงานไม่ได้ต้องอยู่บ้านอย่างเงี้ยเจ้าค่ะก็อันนี้ถือว่าอัศจรรย์เพราะว่าเจอกับตัวแล้วก็จะเป็นคุณยายนี่เป็นมะเร็งระยะที่4แล้วคือจะ จะอยู่ไม่ได้แล้วเพราะว่าเราไปหาหมอหมอบอกว่าไม่มีวิธีทางรักษานี่เพิ่งเร็วๆนี้เองประมาณ2 เดือนที่ผ่านมานี่เอง แล้วทีนี้ก็คือ เราก็ทำใจแล้วเพราะว่าหมอบอกว่าอยู่ได้ไม่เกิน6 เดือนนะอย่างเงี้ยค่ะก็คือแฟนเนี่ยก็บอกว่าขอปู่ลองให้ยายเนี่ยเพราะว่ายายจะเป็นคนไปวัดอยู่แล้วยายจะเป็นคนใจบุญอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเอารูปปู่รูปหลวงปู่เนี่ยไปให้ยายแล้วก็ให้ซองไป ว่ายายให้ยายสัมมาอรหังสัมมาอรหังก่อนนอนค่ะปกติยายตอนนั้นช่วงนั้นยายทรุดลงแล้วคือยายกินข้าวไม่ได้แล้วค่ะกินข้าวไม่ได้เพราะว่าตรงนี้ขากรรไกรก็จะเป็นมะเร็งในปากอะค่ะขากรรไกรตรงนี้คือไปหมดแล้วเพราะว่ามันจะกินไปหมดกินไปหมดแล้วทีนี้กินข้าวไม่ได้ปากเนี่ยจะพองมากทีนี้ยายนั่งสัมมาอรหังเดือนนี้ก็จะเป็นเดือนที่2ค่ะ ตอนนี้ยายกินข้าวได้เดินได้หัวเราะได้ยิ้มได้ถือว่าอันนี้คือเป็นเรื่องที่อัศจรรย์อัศจรรย์มากเพราะว่าปกติยายต้องนอนล้มหมอนนอนเสื่อเพราะว่ามันเป็นระยะที่4แล้วอย่างเงี้ยค่ะยายก็กลับมาสดใสสดชื่นเหมือนเดิม
ก็ถือเป็นเรื่องที่น่าอนุโมทนาและน่าอัศจรรย์สำหรับครอบครัวนี้นะที่เมื่อมีศรัทธาในการภาวนาแล้วเนี่ยก็เจอสิ่งดีๆนอกจากชีวิตราบรื่นทรัพย์สินเพิ่มพูนแล้วเนี่ยโรคภัยของสามีก็หายนะนอกจากสามีโรคภัยหายแล้วเนี่ยคุณแม่สามีที่เคยป่วยเป็นโรคหัวใจโรคหอบหืดกลับมาแข็งแรงได้ และยิ่งกว่านั้นคุณยายที่เป็นมะเร็งแต่ท่านเป็นคนใจบุญนะปกติไปวัดทำบุญอยู่แล้วพอท่านได้ภาวนาอธิษฐานกับพระเดชพระคุณหลวงปู่เนี่ยก็ลุกขึ้นมากินข้าวได้ แต่จุดที่สังเกตคือครอบครัวนี้อยู่ในบุญทั้งการภาวนา แล้วก็เติมบุญด้วยการทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาและสำคัญก็คืออธิษฐานกับผู้มีบารมีคือพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญขอบารมีท่านมาช่วยเสริมซึ่งสิ่งนี้ก็เจอกับหลายๆคนหลายๆครอบครัวนะ ติดขัดยังไงก็อธิษฐานกับพระเดชพระคุณหลวงปู่บารมีของท่านก็จะมาช่วยคุ้มครองรักษาให้เราก้าวข้ามอุปสรรคได้ เกี่ยวกับอานุภาพบุญเดี๋ยวเรามาทบทวนโอวาทเพื่อเติมเต็มกำลังใจในการสั่งสมบุญกัน ทำบุญแล้วต้องอธิษฐานให้มีเป้าหมายของชีวิตเหมือนเรือที่มีหางเสือ ทำบุญแล้วไม่อธิษฐานมันก็สเปะสปะไปเรื่อยเปื่อยจะไม่เจอหนทางที่ดีนะเป็นสำคัญนะอธิษฐานคือกำหนดทิศทางหลวงพ่อทัตตชีโวท่านก็เคยเปรียบเทียบว่าเวลาทำบุญแล้วอธิษฐานเนี่ยเหมือนเราให้คนไปตลาดแล้วเราให้ซื้อกับข้าวมาถ้าไม่ระบุรายการเขาก็ซื้อสเปะสปะ แต่ถ้าระบุรายการที่ชัดเจนว่าให้ซื้อหมูซื้อไก่ซื้อไข่ซื้อผักเท่าไหร่ได้รายการที่เราต้องการเพราะฉะนั้นเราต้องการให้ชีวิตเราเนี่ยประสบอย่างไรก็เอาบุญเนี่ยมาอธิษฐานตั้งผังของชีวิตนะตรงนี้สำคัญเดี๋ยวเรามาดูโอวาทต่อไป เมื่อใจอยู่กับบุญกุศล ก็จะไปดึงดูดกระแสทานแห่งบุญที่เราเคยสั่งสมมามาช่วยให้ฝ่ากระแสวิกฤต ไปสู่ชีวิตที่ดีที่งดงามที่จะนำความสุขกายสบายใจมาให้แก่เราทั้งธุรกิจการงานและความสำเร็จของชีวิต ตรงนี้สำคัญนะ เมื่อใจอยู่กับบุญกุศลเนี่ยก็จะไปดึงดูดบุญเพราะจริงๆแล้วบุญอยู่เบื้องหลังความสุขและความสำเร็จอุปสรรคก็เกิดจากวิบากกรรมที่เราสั่งสมมามีอุปมาเหมือนเกลือกับน้ำนะ ถ้าเรามีน้ำแล้วมีเกลือถ้ามีเกลือ1ช้อนในน้ำ1แก้วมันออกรสเค็ม แต่ถ้าเราเติมน้ำเป็น1โอ่งแล้วเกลือ1ช้อนในน้ำ1โอ่งเนี่ยเกลือเท่าเดิมแต่น้ำเพิ่มขึ้นความเค็มลดลงเช่นเดียวกันพอเรานึกถึงบุญเหมือนเติมน้ำ บาปเดิมที่ทำมาเหมือนเกลือไม่ได้เพิ่มแต่น้ำเพิ่มความเค็มลดอานุภาพของบาปลดลงจึงจะข้ามข้าอุปสรรคประสบความสุขความสำเร็จตามอธิษฐานที่เราตั้งใจได้จริงๆดูว่าต่อไปนะ เมื่อต้องภัยได้ทุกอะไร จดอยู่ดวงบุญนั้นให้ดวงบุญนั้นช่วยอย่าไปนึกถึงสิ่งอื่นนะ นึกถึงบุญกุศลที่ตนกระทำนั่นแหละ เป็นที่พึ่งของตัวจริงช่วยตัวได้จริงๆพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโลอันนี้เป็นโอวาทของพระเดชพระคุณหลวงปู่นะ สำคัญนะเมื่อเจอภัยได้ทุกข์ต้องนึกถึงบุญสำคัญเช่นเดียวกันนะตรงนี้พวกเราเองจะได้เป็นหลักไปปฏิบัติเดี๋ยวโอวาทต่อไปกัน ยามใดที่ลูกทั้งหลายประสบทุกข์ไม่ว่าจะเป็นทุกข์โศกโรคภัยในธุรกิจการงานหรือเรื่องอะไรก็ตาม อย่าเสียเวลาบ่นเพ้อพิจารณาลำพัน ให้นึกถึงสรณะภายในเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันประเสริฐหยุดใจไว้ตรงตำแหน่งที่จะเชื่อมโยงกับท่านได้คือศูนย์กลางกายฐานที่7แล้วตรงนั้นเราจะได้พบท่านผู้มีอานุภาพมาช่วยขจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีเหล่านั้นให้หมดสิ้นไปได้ดังที่เราต้องการ นะตรงนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะเพราะฉะนั้นถ้าเราศึกษาหลักจะรู้ว่าจุดสำคัญที่ศูนย์กลางกายของเราเนี่ยถ้าใจกลับไปตรงนั้นได้ใจจะผ่องใสปลอดจากโรคโกรธหลงนะบุญก็จะทำงานแล้วจะมีผู้มีอานุภาพที่จะส่งบุญส่งความสำเร็จมาช่วยเสริมให้ความตั้งใจของเรานั้น ประสบความสำเร็จได้จริงๆนะอันนี้ก็ฝากพวกเราทุกท่านเลยนะวันนี้ขอทุกท่านเนี่ยได้มีกำลังใจนะที่จะสั่งสมบุญคือทานศีลภาวนาเพื่อเติมบุญให้ตัวเองเพราะบุญนี่แหละอยู่เบื้องหลังความสุขและความสำเร็จของชีวิตแต่การจะเชื่อมบุญให้ทำงานนั้นใจต้องผ่องใสนะการภาวนาสำหลังก็เป็นทางหนึ่งที่จะเชื่อมให้ใจเราผ่องใส และถ้าเราสามารถนึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญได้เนี่ยบารมีท่านก็จะมาช่วยเสริมส่งให้ความตั้งใจของเรานั้นประสบความสุขความสำเร็จเป็นอัศจรรย์เร็วขึ้นก็ขออานุภาพแห่งบุญที่ทุกท่านเนี่ยจะได้ตั้งใจรักษาใจให้ผ่องใสด้วยการภาวนาสัมมาอะระหังและเติมเต็มบุญบารมีด้วยการทำทานรักษาศีลภาวนาให้ยิ่งขึ้นไปเนี่ย ส่งผลให้ทุกท่านเนี่ยได้ประสบแต่ความสุขความสำเร็จในชีวิตขอให้ความปรารถนาอันเป็นกุศลเนี่ยจงสำเร็จได้โดยง่ายให้มีสุขภาพแข็งแรงมีสมบัติทัพทวีขอให้มีดวงธรรมที่สว่างไสวเข้าถึงพระธรรมกายโดยง่ายโดยเร็วพลันเทอญ